ออกมาจากที่พักนะทุกคนนี่เลย ถนนของกินนะครับ อยู่หน้าที่พักเราเลยนะ โอ้เดี๋ยวเราเริ่มเดินจากตรงไหนก่อน เอาจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นร้านขายน้ำนะ อันนี้เป็นผลไม้เราว่าน่าจะโยเกิร์ต อันนี้โยเกิร์ตเรามีประสบการณ์มาแล้ว อันนี้เป็นเต้าหู้เหม็นนะ เป็นยำเต้าหู้เหม็น อันนี้มันลูกอะไรวะเนี่ย อ๋อ นั่นเต้าหู้เหม็นนะ โอ้ ของกินเยอะมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถังหูลู่นะ นี่ถังหูลู่ก็จะมีหลายแบบเลยอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ด ชอบมากเลยกับการได้มาเดินในถนนคนเดินที่แบบของกินละลานตาเนี่ย อันนี้อะไรวะ หมาล่าเหรอ ว้ายเดี๋ยวดูร้านอื่นบ้าง ร้านนี้ขายอะไร ปลาหมึก โอ้ร้านนี้เป็นปลาหมึกนะ โอ้นี่จะเป็นตีนไก่ ขายยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้น่ากินว่ะตีนไก่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นทาโกยากิ แล้วก็จะเป็นอ่าอะไรนะ เต้าหู้ นี่เต้าหู้ อันนี้ของปลอมนะ ของจริงคืออันนู้นนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ขายดีมากเลย อันนี้มันจะเป็นมันฝรั่ง แล้วก็เต้าหู้ อุ้ยตลาดนี้ของกินเยอะมากเลยที่หลานโจเนี่ย โอ้ของกินเนี่ยเรามาเพราะตลาดนี้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะมีแบบขายเยอะเลย ส่วนมากที่จีนก็จะเป็นหม่าล่า โอ้โหปลาหมึกอีกแล้ว เอาสักไม้ไหมเนี่ยคน อ๋อนี่นะเขาทำอยู่ ที่มีเป็นตีนไก่เหรอ
你尝不尝？给尝，有辣的，有辣的。
ฉันมาเจ้าฉันมา
四十。
โอ้อันนี้กุ้งเหรอ โอ้อันนี้หอย เออ น่ากินว่ะ น่าลองชิมดูนะ อันนี้ตีนไก่ อร่อยปะ
没事，你都可以尝，三个味道你都烤了，三个味道你都可以尝，柠檬的都就不辣的。
อันนี้เป็นซุปนะ โอ้โห อุ้ยอุ้ย อันนี้ปลาหมึก โอ้ปลาหมึกอีกแล้วปลาหมึกมีเยอะมากทุกคน มีหลากหลายเลยอ่ะ มีหลายร้านมากเลยนะ คือร้านนี้แบบว่า โอ้ อันนี้เป็นทุเรียน ลาซานญ่าทุเรียนนะ อันนี้อะไรอ่ะ พิซซ่าเหรอ โอ้ อ๋อ โอ้ เยอะมาก เป็นมาม่านะ โอ้ลาดซอส
你好，要几份？
ได้อีก份儿。แล้วก็ใส่ยังไง อ๋อใส่กล่องให้แบบนี้ ดูน่ากินดีนะเนี่ย วิตลาดนี้ของกินเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ก็ไส้กรอกอันนี้บะอันนี้มันฝรั่ง โอ้อันนี้ซุปนะเครื่องใน อันนี้ผลไม้ เราก็เลือกได้นะว่าเราจะกินอะไร โอ้ตลาดตลาดนี้เยอะมากเลยอะละลานตามากเลยแต่ร้านที่เยอะๆที่สุดก็คือเป็นจะเป็นปลาหมึกอะเนี่ย เนี่ยร้านเนี่ยปลาหมึกนะคือจะเยอะมากนะเขาก็จะย่าง คือที่จีนอะหาปลาหมึกกินง่ายมากเลยอะ โอ้ยคือแบบละลานตามากเฮ้ยเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบโอ้น่าอยู่นานอะแต่ว่าเสียดายอะเราอยู่เมืองนี้แค่วันเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปแล้วอะ เออของกินเยอะมากทุกคน อันนี้อะไรอะ
这条街上没有清真的关东煮。
清真的关东煮
เส้นเหรอ
没有。原来有一家，他在没做。
哦，哦，去去走去走这边人都接受。
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอ อ๋อเป็นเส้นเหรอแล้วเขากินยังไงวะ ตักให้ไหม อ๋อแล้วเขาก็ตัดให้ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าให้มาเป็นม้วนๆนี่ถ้าไม่ตัดให้นี่คือจะกินยังไงวะ อันนี้ก็มันฝรั่งนะอันเนี้ย เหมือนไข่นกกระทาทอดบ้านเราเลยอ๋อแต่เขาปรุงให้เหรอ อ๋อเขาไปทอดก่อนเว้ย เขาไปทอดแล้วเดี๋ยวเขาก็มาปรุงพริกหม่าล่า นะแล้วก็เดี๋ยวเดินดูอันนี้เป็นเนื้อโอ้โห เนื้อย่างแบบนี้เลยแต่เดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวเราไปกิน ร้านตรงที่มีโต๊ะนั่งหน้าที่พักดีกว่า อันนี้นะโอ้โหผัดซอสเหรอ
啊，它就是它软软的呗，它就它本来就拿拿来的时候就烫着呢。
来，老板，我有一个刚刚给了钱的。
啊，好，
好，马上马上好了，马上好了。
出来了，马上给你切啊。你的切是不是？
好，好，马上给你切。
看我的饼子，完美，真是完美。
โอ้
真的完美。我老公他割割割个饼子，我们两个吃，我就没让他割。
ไส้ให้แบบ
再忙我就没让他割。
我的妈！
他割他的话，我就没，那样我没没有必要。
เขาก็กรีด
你这一个个切的。
อ๋อตักให้ด้วย
个人呢不给切这个。
แบบให้กินง่ายนะ
我这儿刚刚给了的啊。
อ๋อ มันก็จะได้กินง่ายขึ้นนะ <coughs> โอ้ยแต่มันฉุนเครื่องเทศมากเลยทุกคน แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีกลิ่นคาวเลยนะ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเส้นอะไรอ่ะ เส้นแล้วก็มีไก่ด้วยอ่ะ โอ้ดูแล้วทรงน่าจะเผ็ดว่ะ บะหมี่เนื้อ เดี๋ยวเราต้องไปลองกินบะหมี่เนื้อนะ เพราะบอกว่ามาหลานโจแล้วถ้าไม่ได้กินบะหมี่เนื้อเนี่ย โอ้ ของหวาน นี่มีของหวาน ว้าว เดินหมดไปล็อตแรกแล้วนะ อันนี้กำลังจะมาดูล็อตที่สอง แต่ว่าร้านมันก็คล้ายๆกันนะทุกคน มันก็จะเป็นขายแบบเวียนๆกันอ่ะ อันนี้ก็มีปลาหมึกอีกละ ปลาหมึกนี่คือของจีนต้องมีทุกเมือง อันนี้จะเป็นร้านอาหารจีนที่สั่งอาหารเป็นอย่างๆนะ อันนี้ทาโกยากิเขาเฮ้ยเขาทำน่ารักว่ะดูดิเขาเป็นไส้แบบ น่ารักมากเลยอ่ะ เขา create ด้วย เวลาเขาบีถ้าเป็นของที่อื่นก็จะแบบบีเต็มลูกใช่ไหมแบบพริกกัดเต็มลูกอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ไม่เว้ย อันนี้กุ้ง เหมือนในหนังซีรีส์อ่ะ ที่เราเห็นกันอ่ะ เออสงสัยเดี๋ยวต้องหาร้านนั่งกินแล้วล่ะ เมื่อกี้เราเห็นร้านบะหมี่เนื้อนะ โอ้ อันนี้หอยเหรอ นี่หอย แต่ตรงเมื่อกี้ตัวใหญ่กว่า โอ้ละลานตามาก เลือกกินไม่ถูกเลยทุกคน ของกินตลาดนี้คือแบบเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินให้ทั่วก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกดีกว่าว่าเราจะกินอะไร อันนี้อะไรวะ คืออะไรอ่ะ
在哪里？
ก็กลับ อ๋อเขาเอามาทอดในนี้ แป้งทอดนะ อันนี้เป็นขนม อันนี้วัฟเฟิลวัฟเฟิลวัฟเฟิลก็มี โอ้เจอปลาหมึกอีกละ อันนี้ก็จะเป็นชาบูหมาละชาบูนะ ชาบูเสียบไม้นี่ กินก่อนดีไหม เอาร้านนี้สักร้านนึงก่อนแล้วกันไหม เออเขาราดให้ด้วยร้านนี้แบบเป็นกุ้งนะ แล้วก็มีปู ว้าวเพียบ เป็นกุ้งมังกรนะ โอ้นี่ไง แล้วเขาก็ทำให้กินเหมือนแบบในซีรีส์อ่ะ ในซีรีส์สั้นของจีนอ่ะ ที่เขามีการที่นางเอกเอากุ้งมาทำอ่ะ ที่มาผัดซอสผัดอะไรอ่ะ เออที่นี่มีด้วย อันนี้เป็นขนมหวานนะ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมากิน เดี๋ยวกินของคาวก่อนเว้ย ยังไม่ได้กินของคาวเลย จะกินของหวานก่อนไม่ได้ อันนี้เป็นอะไรเครื่องในเป็ดเหรอ อันนี้เป็นเครื่องใน นี่ อันนี้เป็นพวกเครื่องในนะหม่าล่า น้ำส้มคั้น อันนี้เป็นน้ำส้ม น้ำแตงโม แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นถนนคนเดินใช่ไหม แล้วฝั่งเนี้ยก็จะเป็นร้านค้าของเขานะ เขาก็จะมีของขายตลอด เดี๋ยวบะหมี่เนื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยกิน อ่า โซนถนนคนเดินหมดแค่ตรงนี้นะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นร้านขายของพวกเสื้อผ้าที่เราเดินมาตอนแรกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะวนรอบสองนะคะ วนไปอีกทางนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินมาออกจากที่พักแล้วเราก็เลี้ยวเลี้ยวขวามานะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปดูทางฝั่งเลี้ยวซ้ายบ้าง ฝั่งนี้ก็ขายคล้ายๆกับฝั่งเมื่อกี้แหละ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินดูแล้วล่ะว่า เราจะทานอะไรนะ โอ้โห อันนี้ข้างในหัวมาเป็นหัวเลยดู อันนี้แบบเป็นโยเกิร์ตนะ เนี่ยเป็นขนมผลไม้เนี่ยเห็นปะเดี๋ยวทานของคาวก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาของหวาน แต่ปลาหมึกอ่ะมันมีทุกที่จริงๆนะ แล้วก็ไอ้มาม่าเนี่ย มันน่ากินจริงๆว่ะนี่ผัดกันกับ อันนี้ก็อันละสิบสองนะเขาคือเหมือนเขาใส่ขนมปังไว้ตรงนี้นะแล้วก็ใส่ไส้ อันนี้ก็เป็นผลไม้นะครับ เขามีเลือกนะว่ามีให้เลือกเยอะ อันนี้ไก่ อู้หน้าตาน่ากินนะเนี่ย มีให้เลือกหลากหลายเลยอ่ะ อันนี้กุ้งแบบที่เราเห็นในซีรีส์อ่ะ ที่นางเอกเอามาทำอ่ะ เออ หลายอย่างมากเลยว่ะ ฝั่งนี้ก็มีแบบแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย คนเยอะมากดูดิ เอานะครับ ก็สั่งเป็นปลาหมึกนะ อันนี้นะสิบไม้สิบห้าหยวนนะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเราก็ได้นะ ก็กินก่อนนะ ลองท้องด้วยปลาหมึก ยังไงก็ต้องกินปลาหมึกอ่ะ มาทุกเมืองมาจีนแล้วยังไงก็ต้องกินปลาหมึกอ่ะ พ่อค้าพูดจาดี บรรยากาศถนนคนเดิน เตาแรงพอวะเนี่ย นี่ปลาหมึกที่เราสั่งมาเมื่อกี้นะ สิบไม้ สิบห้าหยวน ทำไมอันพอเสร็จแล้วมันเหลืออันแค่นี้เองวะ อืม มันมีความแบบ จัดจ้านของหม่าล่ามากเลย ฟินมากเลยการมาเมืองจีนอ่ะ จะบอกว่าต่อให้เป็นเนื้อแกะเนื้อวัวเนื้อแพะอะไรของเขาอ่ะ มันก็ไม่มีกลิ่นนะ เพราะเขาทำจนแบบกลบเครื่องเทศกลบกลบกลิ่นมาเลยอ่ะ ปลาหมึกนี่โคตรอร่อย ปกติเราจะกินไม้ใหญ่แต่นี้ไม่เอา ไม้เล็กเนี่ย ร้านนี้คือโมจินะ
你们两个要哪种？你们两个过来。
นี่นะมันจะเป็นโมจิแบบนี้นะไส้แบบนี้
我要抹茶和这个。
抹茶和这个吧，外面抹茶。哦，要吗？
那个，外面你要哪一个？这个，
这个吗？
这个，这是阳光玫瑰，你要
哎，这个他的，你要过来一个？哦，要吗？
抹茶加这个，
这边你要过来，
อ๋อมันเป็นโมจิเว้ย
他要过这个，他要过这个。
อ๋อ
哎，他要过这个。
แล้วเขาก็จะใส่ห่อแบบนี้เหรอ อ๋อคลุกอันนี้ อ๋อ นี่จะเป็นแบบนี้นะ โอ้แล้วเราก็เดินมาจนสุดทางนะ ตรงนี้ที่พักเรานะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ อ๋อ อันนี้เขามีให้โยนห่วงเว้ย ถ้าโยนห่วงลงห่วงอะไรก็ได้ไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นร้านโซนกิจกรรมนะ โยนห่วงนี่จะเป็นโยนห่วง โยนห่วงได้ตัวไหนไปก็คือได้อันนั้นเลยนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนถนนคนเดินที่ตรง เอ่อจิ้งหนิงนะ ของกินเยอะมากจริง แล้วแบบร้านลานตามาก มีหลายอย่างเลยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็มีขายเป็นแบบว่าต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้ เดี๋ยวเราพามาดู อ่า ตัวชาวเฉียน
三块。
อ่า 三块三块三块อ๋อ
对。
เออเอาอะไรดีวะ เอาแตงโมดีกว่า แตงโมนะจ๊ะ นี่นะ หนึ่งชิ้นนะ ซานซานกว้ายก็คือสามหยวนนะครับ อืม อร่อย หวาน กินเผ็ด กินเผ็ดๆมาเมื่อกี้มาเจอนี้หวานเลย อืม อืม ดูเลยชิ้นใหญ่มาก อันนี้สิบห้าบาท ชิ้นใหญ่กว่าบ้านเราอีก เราอยากกิน ตีนไก่ เดี๋ยวเริ่มซื้อก่อน แล้วก็ปิ้งย่างตรงแถวๆที่พักอะ ที่เขานั่งกินกันอะ โห ชิ้นหนึ่งมันจุกเลยว่ะ ไม่ต้องกินน้ำเลยอะ คนอื่นเขากินกันสองคนสามคน เรากินคนเดียว นี่แล้วก็ร้านคุณลุงคนนี้นะ
你尝不尝？你先尝哪个味道？这个是不辣的，酸甜味的，蒜香的是微辣，香辣的辣一点。
อ๋อ อ่ะเราชิมอันนี้เนี่ย ก็คุณลุงเขาให้เราลองชิมนะ 好吃好吃อันนี้ได้ไหม
看咱喜欢哪个味道？
咱们买点那个柠檬的。
柠檬的是不辣的，
เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้多少钱？
半斤三十，拿秤称的，我装着您看着，你说够了我都停，我装着您看着，你看着你说够了我都停，好吧？
อ๋ออ๋อ
啊。
เตอร์เตอร์เสียเสียทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะ ตีนไก่ของคุณลุงเขาเมื่อกี้เขาให้เราชิมใช่ป่ะแล้วก็ลองดูว่ามันยังไงนะเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินดีกว่าอ่ามีเสียอยู่เนี่ยเดี๋ยวซื้อน้ำก่อนแก้วหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ไป นั่งกินปิ้งย่างละ โอ้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนได้น้ำได้ ไก่มาแล้ว เดี๋ยว เราไปนั่งกินร้านตรง หน้าที่พักเราดีกว่าไปสั่งปิ้งย่างตรงนั้นกินกันดีกว่าแล้วก็แกล้มกับ ตีนไก่ของคุณลุงนะแล้วก็น้ำชามะนาวนะโอ้โห มีความสุขจริงๆเลยทุกคน ชอบบรรยากาศตลาดกลางคืนแบบนี้มากๆ นี่นะเราก็กินร้านหน้าที่พักเราเลย ดูดิย่างกันแบบอย่างนี้เลยอะเตาแบบโอ้ ย่างกันทีแบบเยอะๆอย่างนี้เลยนะโหแบบเนื้อสุกอะ
哎，把米饭米饭装装装那个啥呢？装碗里面，把那个电饭锅拔了，然后马上下来啊！饭已经来了，嗯。然后你看，垃圾都是，那你要弄呢？看你说要那还能最好这边这你赶紧收拾，垃圾收走。
อ๋อแล้วก็ใส่ซอส ทุกคนแล้วก็นี่นะ เนื้อแกะนะครับ เราสั่งมากินห้าไม้นะเพราะว่าวันนี้กินไปหลายอย่างแล้วเหมือนกัน อืม เนื้อเขานุ่มมากเลยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมาก แล้วคือแบบ กินกับตีนไก่คุณลุงอีกนะ คือแบบมันเข้ากันมากเลยอ่ะ โคตรอร่อย เป็นเนื้อข้างทางที่อร่อยมาก แล้วก็เนี่ยน้ำมะนาวหรือจ้ะ โหเป็นอะไรที่โคตรเข้ากันอ่ะเข้ากันสุดๆเลย ดูของคุณลุงเห็นปะ อืม อร่อยมาก อร่อยจริง แล้วมาเจอเนื้อย่างอีก อืม อร่อย อร่อยสุด แล้วก็เรากินเนื้อไปทั้งหมดห้าไม้นะครับ ก็เป็นเงินสิบหยวนนะทุกคน ก็วันนี้ก็กินกันจุกๆแล้วปลาหมึกสิบไม้ เนื้อห้าไม้ แล้วก็ ตีนไก่อีกนะ แล้วก็แตงโม แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ก็อิ่มมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักนะ เราดูทางเดินไปที่พักเราดิ ตอนกลางคืนนี่แบบ โอ้โห วังเวงมาก แต่ว่าตรงนี้ก็เป็น ที่พักทั้งหมดนะครับ นะ ของเราก็พอมามืดแล้วมันก็ นะน่ากลัวนิดนึงอ๋อนี่นี่ที่พักเราอยู่นี่ฝั่งนี้ ไป เดี๋ยวก็ ขึ้นไป อาบน้ำกัน นะ แล้วก็เดี๋ยวจะนอนละไม่ไหวแล้ววันนี้ เหนื่อยมาทั้งวันละ โอเค เข้าห้องกันครับผม ห้องพักเรานี่ สองศูนย์หก